เอาหน้าอ่ะ
นี่ครับ แหม อันนี้
ไม่เป็นไร
คุณ Khai ดูงานนะ
ใจดี
แขนลงนิดนึง นี่มี
ต้องถ่ายรูปด้วยเลยเหรอ
อืม
เอาคนดังเขาไม่อยู่
อืม แขนหันนี่
เนาะ
พ่อจะกินอะไรใช่ไหม
พ่อไม่ปีนแล้วเหรอพ่อจะปีนแล้วเหรอสามคนเลยเหรอ
จะเป็นหนูรวมหนูเป็นสี่
นั่งกันยังไงอ่ะนี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวคนนี้เขาไม่มีคอมทำงาน
iPad ค่ะ แล้วก็คอมส่วนตัว
เส้นก่อนอ่า
โอเค
อ๋อ
อืม